สุดยอด คือคักแท้วะ
เนี่ยเห็นไกลๆเนี่ยครับเนี่ยสะพาน
เอ้ยอ่อน งาม
ถ้าเป็นกลางคืนเรียงสีงามกว่านี้ได้น้อง
โอ้ สวยสุดๆครับ โหคืองามแท้
อลังการเสียงตบมือสิ
ตบมือ สูงแบบวิวสูงๆแบบจะเห็นงามๆอย่างแบบนี้ค่ะ ว้าวเคยเห็นเธอไหม
งามบ่น้อง
งามงามหลายแบบ บ่ฮู้สิบ่จักคำบรรยายอ่ะมันโอ้ งามนี่แม่น้ำผม ตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้
สาวลาวร้องกรี๊ดเมื่อได้เจอถนนทางด่วน ของประเทศไทยครั้งแรก สบายดีสบายดีครับกราบทักทายสบายดี FC ทุกๆท่านเด้อครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube บ่าวเอิกลาวใต้คนเก่าคนเดิมเนาะครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเอิกก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอเนาะ ก่อนอื่นก่อนเข้ามาบ่าวเอิกก็ฝากเป็นกำลังใจในเด้อครับพี่น้องฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ ทางช่อง YouTube บ่าวเอิกลาวใต้ในเด้อครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องอากาศอยู่ที่ฝั่งไทยเป็นจั่งใดแน่ อยู่ที่ฝั่งลาวก็ร้อนหลายเนาะพี่น้องอากาศเนาะ จะได้ก็คอมเมนต์มาบอกในเด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวเอิกก็มี คลิปดีๆเนาะพี่น้องมารีแอคชั่นเนาะซึ่งว่า ได้ไปเห็นสาวลาวผู้หนึ่งเนาะเพิ่นเข้าไปอยู่ที่ประเทศไทยพู้นแหละเพิ่นก็บ่ได้ความอลังการของประเทศไทยเนาะ เพิ่นได้เห็นถนนทางด่วนนั่นแหละพี่น้อง เอาละครับพี่น้องก่อนไปชมก็พร้อมแล้วเฮาครับไปชมกันก่อนแล้วจึงมาสรุปนำหลังเนาะครับพี่น้องว่าคลิปจะเป็นจั่งใดเนาะ ว่าคลิปจะมีเนื้อหาจั่งใดเนาะครับพี่น้อง พร้อมแล้วไปเบิ่งกันเลยครับ
สิพาสาวลาวขึ้นไปเบิ่งทางด่วนของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มากับน้องสาวหลาสาวหนุ่นสาวลาวสำบายดีน้อง
เออ สบายดีจ้า
โอ้
เอาบ่วงปลาไปก่อน
น้องเคยเห็นทางด่วนเมืองไทยอยู่บ่
ยังบ่เคย
บ่เคยเห็น
โดย
มื้อนี้อ้ายสิพาน้องขึ้นไปทางด่วนเด้
อาหลีบ่
เฮ้ยอีหลีแล้ว เนี่ยทางหน้าเลยไปทางด่วนน้องเห็นบ่
เห็นเห็นแต่บ่ฮู้ตรงไหนตรงอยู่ไส จริงเหรอ
นี่เราฝั่งที่ซ้ายไปทางพระรามสองไปทางพระรามสอง นี่ทางด่วน
ใส่
เบิ่งอาการคนบ่เคยเห็นทางด่วนดู
ใส่อันนี้บ่
มีเนี่ยทางด่วนเนี่ยอันนี้คือทางด่วนกาญจนาหมายเลข9นี่ฝั่งตะวันตกนะเป็นหนึ่งในโครงการ
เฮ้ยกาสิขึ้นแล้วแม่นบ่
เนี่ยใกล้จะขึ้นแล้ว
เฮ้ย ลองเบิ่ง
ตกใจไว้เลย
เฮ้ยเหมือนขึ้นภูเลยอ่ะ
เหมือนขึ้นภู
ฮะ
เหมือนขึ้นภู
ด้วยเหรอ
อืมบ่เคยแต่มันเหมือนเนินภู มันจะสูงไหมอ่ะ
บนทางด่วนนั้นยังมีอิหยังดีๆอีกหลายๆอย่างแล้วขึ้นมา
ขึ้นเลยนะคะ
ขึ้นแล้ว
โอ้ ว้าวสวยมากแบบวิวสวยเนาะอยู่เหมือนอยู่ข้างบนโห
บนไหนล่ะ
แบบเหมือนอยู่ข้างบนรถเออไม่ใช่แบบมันสูงกว่าอยู่หนทางเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อแบบถนนข้างล่างอ่ะ
โอ้ใช่ใช่
เจริญบ่
จะเลื่อนหลายแบบ ขึ้นมาแล้วคืองาม เบิ่งกัน
ข้างหน้าแห่งสิมีความอลังการเด้น้องนุ่น
บอก
ไปข้างหน้านี่จะมี สะพานเด้สะพานภูมิพล1และสะพานภูมิพล2เด้
เฮ้ยจริงเหรอ
แม่นค่ะแม่น้ำเจ้าพระยา
บ้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะ
เออเดี๋ยวน้องสิเสียดายมื้อนี้
บอก
เมฆบังจักหน่อยได้ฝนบังเด้
ระวังระวังงูแบบทางด่วนรถ เออแบบคือเป็ดเนาะแบบคือแบบ โบเคมอะคือกวาง
อันนี้จะบอกกันเลยว่า
โอ
เป็นเทื่อแรกและเทื่อทำอิฐของน้องนุ่นที่สิได้เห็นทางด่วนของเมืองไทย
้ โหอันนี้ทางด่วนเหรอ
น้องยังสิได้เห็นอลังการอีกกว่านี้น้องนุ่น
หายเมารถเลย
ไอ้เมารถเลย
เอา อันนี้ก็จะเรียกว่าทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์ดิหรือเป็นทางด่วนกาญจนาหมายเลข9ฝั่งตะวันตกในที่มุ่งหน้าไป สิ้นสุดอยู่ที่ด่านเก็บเงินบางขุนเทียน และจะเป็นถนนที่เชื่อมต่อไปเพชรบุรี
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็จะไป สมุทรสงครามสมุทรสาคร
โอ้
อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะด้านหน้า เดี๋ยวไกลฮอดด้านหน้าน้องสิได้เห็นสะพานเด้อ หาทางภาพ ยืมแน่ ทางหน้าก็สิเป็น ทาง สะพานอู้แต่ว่ามื้อนี้คือจัง PM หลายแท้เนาะ น้องเห็นอีหยังบ่
เห็น เห็น เห็นอย่าง
เห็นหยังก่อนอันดับแรกเห็นหยังก่อนบอกตามใจเห็นเลย
ก็เห็นบานกระเจ้าโอ้ยสะพานเหรอ ใช่ไหมนะฮะ
เห็นแต่ไกลๆเห็นบ่
ค่ะ ไม่เห็นเห็นอยู่ไกลๆอ่ะ จริงเหรอไอ้สะพานนี่เนาะ
ทางรถไฟฟ้า BTS ก่อน
อ๋อทางรถไฟฟ้า BTS
แม่น BTS สายสีเขียว
อ๋อ อ๋อ
เห็นบ่
ช้างช้าง นี่เห็นช้างอ่ะนี่ไง เฮ้ยเขาปั่นเหรอ
ฮะ
เขาปั่นเหรอ
ใส่
โอ
นักศิลปินพุ่นเด้อชื่อดังพุ่นเด้อเฮ็ดน่ะเป็นทองแผ่นทองเหลืองนี่นะ
้ ช้างยังเห็นช้างด้วยโอ้
อันนี้ต้องไหว้ไหว้
อุ้ยไหว
อันนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเลยนะของจังหวัดสมุทรปราการ
อ่า อ๋อ งามเฮงแบบปลื้มใจเฮงแบบได้เห็นนะซ่า
ขอโชคลาภการงาน
เฮ
เนี่ยเอ้ยเอ้ย
้ยปลื้มใจอ่ะ
เอ้ย เอ้ยอยากเข้าไปเบิ่งพิพิธภัณฑ์ข้างในอยู่แต่ยังไม่ได้เคยเข้าไปจักเทื่อ
เฮ้ยปลื้มใจเฮงไงแบบอือซ่า
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก ใหญ่แบบ ไม่รู้จะใหญ่ยังไงอะโห สุดยอด
มีรถไฟฟ้านำเด้
อ่า
โอ้อันนี้ก็ทางรถไฟฟ้าเนาะ
ใช่ รถไฟฟ้า
วิวสวยเลยนะ
ไหน
โอ้ยน่าที่เป็น คือวังแม่น้ำเจ้าพระยาแม่นบ่ กลางคืนคือสิงามเนาะ ว้า
อันนี้แหละคือแม่น้ำเจ้าพระยา
จริงเหรอ
แม่น
ฮะสวย โอ้
เสียดายวันนี้ฟ้าไม่เปิด
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นอุ้ย
มันเป็นไอ้นั่นเปล่าอะไรนะ
จริงเหรอ
สะพานปะ
ถ้าสิได้ขึ้นไปไหม
อันนี้สะพานอันนี้เราไม่ได้ขึ้นไปอันนี้เป็นสะพานวงแหวน
อ๋อ อ๋อคิดว่าจะได้ขึ้นไป
วงแหวนเชื่อมต่อถนนบางพลีสุขสวัสดิ์เราจะไปอลังการฝั่งนั้นฝั่งนู้นเลยนู่นเราจะไปนู่น
โอ้
เดี๋ยวเราจะไปทางนี้ตัดไป เพราะว่าถนนกาญจนาจุดนี้มันจะเชื่อมต่อไปทางปู่เจ้าสมิงพรายได้เลย
อ๋อ
ไปทางพระรามสามไปทางแยกพระประแดง
อ๋อ
เนี่ยเราจะไปทางด้านซ้าย
เราเบิ่งเนาะงามมันสิงามบ่อ้าย
จริงๆแล้วอ่ะสะพานนี้อลังการนี่ดีเลยอลังการขนาดเลย สะพานภูมิพลเนี่ย โอ้ ตอนนี้เราอยู่บนทางด่วนเราจะลงทางทางด่วนนะ
สิลงแล้วบ่นี่
แม่ลงทางด่วนเพื่อจะไปเชื่อมต่อข้ามสะพาน
อ๋อ ว้ายสิข้ามสะพานแม่น้ำบ่
ไปพระรามสาม แม่น
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น
อันนี้ก็จะเป็นสะพานวงแหวนอุตสาหกรรม
โอ
เป็นอีกหนึ่งสะพานนี้ที่คู่ขนานกับสะพานภูมิพล
้ รถ อ๋องามดีเนาะอ้ายเนาะ
ความอลังการหมายว่านั่นขึ้นมาด้านบนนะลมพัดบุบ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 ไปแล้ว
โอ้
เดี๋ยวลงมาด้านล่างนี่บ้านนี่ ซ้ำปัวคนแหละบ้านคนนะ
โอ้ สูงทั้งสูงทั้งคักแบบ มันคือสิมั่นคงแรงอะ
แข็งแรง
แข็งแรงเขาเรียกแข็งแรง
แข็งแรง แม่นคือสิแข็งแรงแรง
นี่เราจะไปอีกหนึ่งจุดที่เราจะอยากนำเสนอให้น้องนุ่นได้เห็นนะฮะความตื่นเต้นที่
โอ้
หลายๆคนอยากมาสัมผัสเด้
พอ ว้ายเรา ได้มาสัมผัสแล้วเนี่ย
น้องนุ่นจะได้เห็นสะพานนะ สะพานภูมิพลหนึ่งและสะพานภูมิพลสอง
โห ลองเบิ่งลองเบิ่ง มันสิอลังการส่ำใด
เห็นหยอดไปปลายบ่พูน
เห็น ไม่ไป
ความอลังการนี่ก็สุดยอดเลยล่ะ
นี่สิลงจากทางด่วน
เห็นบ่ไกลๆน้องหนุ่มเห็นไกลๆบ่
เห็นบ่เห็นอ่ะ เอ้ย
มองไปไกลๆ
โอ้เห็นเห็นเห็น เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่แหละคือความอลังการ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วจ้า let's go ทางอยู่ไสน้อ
อุ้ยนู่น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 ดูดินั่นนั่น
โอ้ฮะ ว้ายไอ้มึง
อ๋ออันนี้มันบังก่อนนะเห็นน้อยเดียว
โอ้ย
นี่ฟังนี่ของ
เนาะ
งาม
แท้นี่ฟังนี่ของแท้ เห็นมองไกลๆนะ
โอ้ มึง
ชิดขวาได้ เลยลงพระรามสามเลย
ใส่ โอ้
นี่ของแท้เลยนี่
สุดยอด คือคักแท้วะ
เดี๋ยวเห็นไกลๆเนี่ยครับนี่สะพาน
อันนี้บ่ ว้า เอ้ยอ่อน งาม
ถ้าเป็นกลางคืนเรียงสีงามกว่านี้เด้เนาะ
โอ้
อ่า
สวยสุดๆครับ
อ๋อ อ่า
โหคืองามแท้
อลังการของเส้นตบมือที
ตบมือ สูงแบบวิวสูงๆแบบได้เห็นงามๆอย่างแบบนี้ค่ะ ว้าวเคยเห็นเทื่อไหม
งามบ่เนาะ
งามงามหลายแบบ บ่ฮู้สิบ่จักคำบรรยายอะมันโอ้ โตงามมีแม่น้ำบ่
เห็นไหมน้ำ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้โห
โห สุดยอด อือสูงตึกเมืองไทยตึกเมืองไทยที่สูงก็บ่ซ้ำเห็นมาขึ้นมาบ่อนนี้แล้วมันก็ได้เห็นวิวสูงๆจริงจริง
อุ้ยตรงนู้นมีสะพานนี่ด้วยตรงนู้นนู่น
ตรงนั้นเป็นสะพานคู่ขนานพระรามเก้า
ตรงนู้น
อ๋อ
ป๊า
นะที่เขามีการเปิดตอนนั้นน่ะ
ป๊า
นี่ตึกเนี้ย
โห สุดยอด
อ่า
โอ้โหแบบคอยลงคอยคอยไปแบบเห็นวิวสูงๆแบบงามเนาะ ใจเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับเลย
โอ้โห
เต็นตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
โอ้โห
เต็นตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
อลังการแฮงเด้อแบบ บ่จักคำสิเว้าหั้นนะแบบงามแฮงบ่เคยเห็นอิหยังสูงๆแบบนี้อะนะแบบขึ้นมาสูงขึ้นมาสะพานนั้นแล้วแบบมันก็เห็นวิวสูงๆงามๆแล้วเห็นตัวหน้าทางก็มีอั่น มีอุโมงค์บ่อ้ายเขาเรียกอิหยัง บ่ค่อยบ่รู้จัก
ตรงไหน
อ้าวตรงที่มันเป็นจอมๆขึ้นไปอะยาวๆสูงๆอะ
อ๋อ
เขาเรียกอิหยังอะ
อะไรเป็นทั้งนั้นจะเป็นสถานที่คนขึ้นไปได้เนี่ย
บ่โอ้โฮ
ตรงไอ้เขาเอิ้นหยังหรอมันจะเป็นลิฟต์แลนขึ้นไป
โอ้งามแรงเด้อแบบอลังการแรง
เราจะไปทางคลองเตย
อลังการแรงแล้วบ่จักคำสิเว้านะแบบก็คืองามหั้นแหละตื่นเต้นใจเต้นตุ๊บๆๆขึ้นไปอะ
อื
สูงเสียดายเราบ่ได้ถ่ายคลิปเอาเนาะ
เราจะไปพระรามสามกันนะน้องนุ่นนะ
ไปพระรามสาม
แมนไปทางพระรามสาม
อ๋อ
ก็จะพาน้องนุ่นไปขึ้นทางด่วนอีกทางหนึ่งนะทางด่วนน่าจะเป็นทางด่วนเฉลิมมหานคร
อ๋อ โหแบบวันนี้ได้ไปหลายหลายบ่อนเห็นไหมได้ไปชมวิวอย่างหลาย
เดี๋ยวคุยกันก่อนหมุนเท้ามาเนี่ยน้องนุ่นเนี่ย หยุดงานบ่ได้ใด
ๆแม่นโดยน้องหยุดงานเด้อ
มันหยุดจิ
แม่นน้องนุ่นหยุดเป็นแบบวันจันทร์เป็นประจำอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งทางด่วนนี่นะ
โดย สิเราเบิ่งว่าสิงามส่ำใดคือเมื่อกี้นี่งามแฮงเลยอู้แบบใจเต้นแฮง
โอ้ย
คืนนี้แรกๆตกใจมาก
นี่ฝั่งนี้น้องนุ่น นี่ คลองเตยเคยได้ยินไหมคลองเตย
เคยได้ยินแต่ไม่เคยไปไม่เคยเห็น
ข้างหน้านี่จะเป็นตลาดคลองเตยนะ
ว้าวเพิ่งเคยเห็น
จะเป็นห้าแยกลาดนอง
อุ้ยไกลโหดอันไกลโหดสามย่านบ้านไกลโหดสามย่านบ่อนทับพักเด้ซะ
แม่นบ่
แม่น
นี่เลยต้อง
เฮ้ย คลองเตยแต่ว่าบ่เคยมาจักเทื่อว่าสิมาอยู่ตลาดคลองเตยมันคักไปเลยวะ
ของกินเยอะ
โอ้ของกินเยอะ
เบิ่งเนี่ย
เขาว่าของถูกเลยนะ
ด้านบนเป็นหลังคาเห็นบ่เนี่ย
เห็น
ถนนมีหลังคาเคยเห็นบ่เนี่ย
เฮ้อเพิ่งเคยเห็นนี่ถนนมีหลังคาเออถ้าอยู่ใต้ดินเหรอ
นี่ บ่อยู่ใต้ดินแล้วอยู่บนดินแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ข้างบนก็จะเป็นถนนนี่แหละของคำว่า
โอ้
ถนนสองชั้น
ป้าถนนสองชั้นพุ่นนะ
สามชั้นสี่ชั้น
เฮ้ยแบบมันห่มด้วยนะมันบ่มีแดดเออคนไทยก็เฮ็ดได้จังไดเนาะ โห
นี่คือ
ถนนสองชั้นทุกคน
ถนนสองชั้น
แบบบ้านก็สองชั้นสามชั้นแล้วนะถนนยังสมเป็นสองชั้นอีกประเทศไทยโอ้โห
นี่ชั้นที่สามเนี่ยถนนตอนนี้เขาอยู่บนสะพานยกระดับเนี่ย
โอ
ด้านบนก็จะเป็นสะพานนะสะพานที่เชื่อมต่อจากถนนพระรามสามไปที่ถนนรัชดา
้ โอ
ผ่าน้แยกศูนย์เศรษฐกิจที่เขาผ่านไปอ่ะ
ว้ายนกนกไอ้นกอะนะ
ใส่นก
อ๋อ นก นกเอ้ย
ตกใจ
บ้านทำว่าไม่นกติ
นกเอ้ยบินเข้ามาหลายแบบเข้ามาหลายตัว
บินเขาเบิ่งมาเบิ่งความเจริญบ่
เออนั่นเลยนกบิน
เบิ่งนี่ถนนเนี่ย
โอ
นับให้อ้ายเบิ่งในจักซันนะ
้ หนึ่งสอง สองชั้นอยู่สามชั้น
เออ
สามชั้นไหวอุ้ยหนึ่งสองสามสามชั้นป๊าดถนนสามชั้น
ถนนยังสามชั้นเลย
บ้านสามชั้นถนนสามชั้น
เงือดบ่
มืดติล่ะเจ้าเคยเห็นได้ยังไงบุ หลายซับหลายแง่เนาะ
ใจแซ่บอะไรเงี้ย
ขับเป็นเท้าจะสับสนสับสนอะไรขับเป็นเท้าขับรถนะว่าจักสิไปทางไหนบุ มันจะมีหลายทางหลงแน่นอน
โอ้อันนี้ห้าแยกระนอง
ป้า หาแยกโพ โพดโพ
ปกติแล้วสามแยกสี่แยกกับว่าหลายเนาะ
เออ
หลงมาทางนี้หลงเฮ้ยอันนี้มันจะไปอันนี้นี่นาอะไรนะ
ห้าแยก หืม
ตลาดคลองเตยแม่นบอก
นี่แหละคือตลาดคลองเตยอยู่แถวนี้แหละนี่แหละเนี่ย
อ่า
อ๋
อ่า
ซ้ายมือเนี่ยก็ใช่เลยเนี่ย
อ
เคยมาสองสามครั้งอยู่หลงมาแถวนี้หลงตลอดเลย
หนูบ่เคยมาจักเทื่อตลาดคลองเตยอะ
แล้วมันจะก็แบบเขาจะกลับทางไหนวะอะไรเงี้ยหลงทุกครั้งเลย
นี่ ไปแล้วก็จะเป็นถนนพระรามสี่แล้ว
ถ้า
แล้วเราจะเห็นอันนั้นด้วยนะถ้าเราได้ผ่านนะถ้าไปทางกล้วยน้ำไทยอ่ะเราจะเห็นตึกช่องสามอ่ะ
ตึกช่องสาม
ที่มีดาราดังๆอ่ะ
ป้าจริงเหรอ
เอาดีๆถ้าไม่ได้ผ่านเขาเลี้ยวซ้ายขึ้นชิบผ่านนั่นแหละ
อ๋อ
นี่คือถนนพระรามสี่
โห
ว้าว เออความเจริญนุ่นเอ้ยนุ่น
ฮะ
เห็นตึกบอลนะ
ตึกใช่อ๋อ เห็นเห็นเห็น ใหญ่เฮงเนาะ
อืมเฮียงเอา
เห็น <laughs> นอนไม่หลับแน่
ถ่ายเลย
สวยมาก
เมื่อกี้เห็นยังเมื่อกี้จัน
นุ่นนอน
เห็นสะพานอย่างแบบมี
สวยเนาะ
อุ้ย
แม่น้ำหอมแบบปลื้มใจแฮงอ่ะ
โอ้โหไหนก็ดีใจน้ำดิ นี่แหละคือความเจริญของเมืองไทยนู่นเอ้ย่
ใช โอ้โหตึกใหญ่แท้วะ มีแต่เกลเนาะ
มันแก้วกระจกเด้
แบบ อ๋อกระจกเนาะ <laughs> โอ้โห
เออบันทึกได้เลยเนี่ยเรา
กระจกที่มัน
ใหญ่
เฮ็ดอย่างแข็งแรงเลยนะแบบว่ากันพายุได้เด้กระจกเลย้
ใหญ่ โอ ใหญ่ว้าวทางภูเก็ตมีแต่ตึกเนาะ
เนี่ย นี่คือ MRT อ่ะ
โอ
เจริญมาก
คลองเตย้
สุดยอด
MRT ใต้ดินเขาโจ๊ะใต้ดินใน MRT เนี่ย
อืม สุดยอดมาก
อืม
คือแสดงว่า อาจจะเคยเห็นหย่อนหลังหลายปีเห็นบ่
ใช่
เห็นความเจริญโอ้โห ตรงไปนี้ก็เป็นประตูน้ำเลยไม่ใช่เหรอ
ไม่นี่พระรามสี่
ประตูน้ำ
พระรามสี่
ลุมพินีสวนลุมพินี
ลุมพินี มาที่ก็ขึ้นทางด่วนนี่เลย
อืม
อ๋อ
สวนลุมพินีนะส้วนลุมพินีโรงพยาบาลจุฬาแล้วก็สามย่านมิตรทาวน์
โอ
ตรงนี้เมื่อก่อนมันเป็นสวนลุมไนท์บาซ่าค้าขายเก่งแล้วรอสามค้าขายกับจีนรวยรวยมาก ของสำเภา
มีแต่รอนะ
สมัยรอสามนี่รวยมาก
ไม่ยัง
มันตีลังกา
เปิดยังรู้เปิดยัง
ฮะ
เปิดได้แล้วนะเปิดเลย
โอเคโอเคได้ละไปไป
เนี่ยมันอยู่ใกล้วัง
เอาเลยหนึ่งสองสาม
ออกจากวังลงมาก็เป็นเยาวราชเลย ถัดมาก็เป็น
นั่นเด้ไก่ชอนไก่ชอนทองแล้ว
พวกคริสเตียนที่เป็นหมอบัลเลย์
ไก่เนาะ
ที่ผ่าตัดครั้งแรกให้กับ
อื ม
เนี่ยเขาตกใจว่าผ่าตัดได้เลยเอามีดตัดแขน พระโดนรูดแล้วแขนขาดเนี่ยแล้วเอาต่อเฉยเลย ก็เลยได้อยู่ใกล้เพราะเป็นหมอวิ่งเข้าไปในวังง่ายๆนะ
น้องกินเนี่ยห้องบ่เก่งใจแล้ว
แล้วกลับมาอิสลามอยู่คนบินบุรีนู่น
ตื่นเต้นแบบ บ่เก่งใจไปทั้งนั้น
ตื่นเต้นใช่ไหม
กระจายรอบ
บ่เก่งใจไปทั้งนั้นเลย
กรุงเทพ มีใกล้สุดมีคนจีน กับวิทยาการทางหมอใกล้วัง
โอ้ยว่าเต็มที่โอ้จัดการมันก็ได้ เต็มมาแล้ว
ที่เหลืออยู่ห่าง
แบบ
เต็มคาราเบล
เต็มคาราเบลความรู้สึกล้วนๆเลยใช่ไหม
เออความรู้สึกล้วน
เนี่ยนางนุ่นไม่เอียงเนี่ย
<laughs> ไม่ได้ acting อะไรเลย
ๆฮะ
แก้วแก้ว
เออคือเก๋ไหมเก๋กระจกใสๆตึกเมื่อยค่ะงามแท้ แบบมันเป็นรูปห้างคักแน่เนาะ สวยๆ อุ้ยมีควันออกมีควันออกไอ้
ควัน
นั่นนะควันออก
ควันไหน
ควันออกไอ้ตึกอ่ะ
ควันยังเนาะ อันนี้คือถนนพระรามสี่นะ
ว้าวเป็นสามชั้นสี่ชั้นแม่เนี่ยตึกอ่ะ
เนี่ยขวามือคือสวนลุมมาวิ่งได้นะ
เฮ้ย
เดินถ่าย
โอ้โห
ใช่สวนลุมนี้เฮาว่าสิมาลีนจักเทื่อเฮาบ่เคยมาจักเทื่อแม่คือสิงามงาม
เออ ข้างใน
ฝั่งนี้
โอ้
สวยนะ
ก็เป็นถนนราชดำริฝั่งขวา
อุ้ยสวนลุม
โรงพยาบาลจุฬา ถ้ามาเดินด้านหน้าก็จะร้านขายยาถูกๆเยอะมากเลยเพราะว่าเขา
น้องนุ่น
ฮะ
เวลาเห็นแบบนี้แล้วทำไมเราต้องแบบว่าอุทานแบบโอ้โหแบบมันคือยังไงอะ
เอ้าบ่เคยเห็นจักเทื่อแหมบ่เคยแบบอยู่บ้านเฮาก็บ่ได้เห็นอิหยังแบบนี้อะแบบนี้แล้วมัน
หาดูยาก
แล้วคือว่ามันสูงแรงอะ มันคือเขาเฮ็ดได้จั่งใดแบบคือว่าบ่เคยเห็นมันสูงเขาจะก็แบบเจริญคือเจริญแรง
โอ
เออ้ตลกตอนน้อง
ย
มีแต่ตึก
นุ่นมาแรกๆใช่ไหมน้องนุ่นถามอันเห็นตึกสูงๆไหมเนี่ยเห็นตึกสูงๆแล้วน้องบอกว่ามันจะบลมทับหัวบ่พุ่นวะ
อ่า เนี่ย
<laughs> จริง
ใช่
มันสูงเดี๋ยวก่อนเนาะ
ตอนที่หนูไปรับที่หมอชิดแรกๆเลยอ่ะมาไทยแรกๆเลยอ่ะ
เราก็มองทาง
กลัวนะ แต่บ้านพี่เขาก็ไม่ขึ้นลิฟต์นะตอนแรกๆกลัว
เนี่ย เนี่ยตึกเนี่ยน้องนุ่น
อือ
เดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นยังไงความรู้สึกนะ
ไปได้ก็แบบมันสูงแรงนั่นแหละก็มันสิบ่ล่มทับเขาบ่วะมันสูงแรงอีหลีเดะ
อืม
เฮ็ดเป็นวงมนก็ได้เฮ็ดเป็นไปได้ก็ได้มันคืองามแรงแบบ
มันสิทับคนอยู่ว่าซั่นเนาะ
จักจังหวะ <laughs> บางเทื่อมันถล่มเด้สะอาย
มันก็เป็นไปบ่ได้เด้เพิ่นวิศวกรไทยมันเก่งเด้
เนาะ
เก่งในเรื่องการก่อสร้างเด้
จังว่าเนาะ สวยแรง
ยืนหยัดอยู่มาทุกวันเนี้ยนี่ตึกโอ้โห
โอ้เข้าไปข้างในก็สิงามแฮงามคัก
ตอนนี้เราถึงสามย่านแล้วนะ
เฮ้ยถึงสัญญาณแล้ว
สามย่านมิตรทาวน์
เย้ๆใกล้สิฮอด
นี่วัดหัวลำโพง
เอ้ยหนูยังบ่เคยเข้าไปบัดนี้
วัดที่มีพระพุทธรูปนะผู้คนจะมากราบไหว้พระนะทั้งวันทั้งคืนเลยนะ
อ๋อ โอ้ทั้งวันทั้งคืนเลย
อืม
คิดว่ากราบแค่ตอนเช้าเหมือนบ้านเรา
ไหมมันเหมือนคนมากเขาจะมากันแบบว่าเวลาพ่อค้าแม่ค้าเขาขายของกลางคืนกันอย่างเงี้ยเขาก็จะมาแบบมันก็คือแบบผลัดเปลี่ยนกันมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
บางทีเวลาเราไปไหว้อย่างงี้ใช่ไหมเราเลิกงานหรือว่าผู้คนนักท่องเที่ยวมาไหว้ปุ๊บก็จะเป็น
อ๋อ
อีกช่วงหนึ่งแต่มันจะมีช่วงของนักพ่อค้าที่เขาเลิกงานแล้วเขาไปไหว้
อ๋อ
มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าทั้งวันทั้งคืน แล้วนะน้องนุ่นเป็นอะไรดีใจบ่
โอ้ยดีใจหลาย
เอาบอกกับ FC นะความรู้สึกนะ ล่าอายผมเด้อ
ๆเออดีใจหลายหลายเด้อแบบว่าเห็นที่ผ่านมาแถวทางใช่ไหมการเดินทางเมื่อกี้เนี่ยโอ้ตื่นเต้นแฮงเลยพี่ๆ
อืม
แบบเอ้ย
หายเมารถเลย
หายเมารถเลยเห็นแล้วแบบคือใจเต้นตุ๊บๆๆแบบคือบ่เคยเห็นมาก่อนอย่างประมาณเนี้ยแบบ เห็นแม่น้ำอันนั้นเนาะแบบแต่อยากเปิดประตูออกไปแล้วฮ้องอะนะคือสิคัก
บอกความรู้สึกให้พ่อแม่พี่น้องข้างบ้านเห็นเนี่ยเห็นเด้ออย่างนี้
เออแบบคือว่าน้องได้เห็นนนได้เห็นความเจริญของประเทศไทยแล้วเด้อแบบคือว่าความเจริญแบบคือว่าตึกก็อิหยังก็สูงสูงแบบได้เห็นมุมสูง
ความเจริญ
<laughs> คอหักค่ะ
โอ้
โอเคหนึ่งสองสาม
ๆได้เห็นมุมสูงๆแบบ
อายก็ดีใจนำ
หลายหลายแบบคือว่าวิวงามงาม
ไป
ได้ขี่รถชมวิว
ล่า FC ให้เนี่ย
ໄລຟ໌ຊິ
ລາໃຫ້ແດ່ ລາໃຫ້ອ້າຍແດ່
โอเค ตอนนี้นุ่นก็สิจบคลิปแล้วเด้อจ้า ก็คือฝากกดไลค์ กดติดตามก็ให้อ้ายโบ้แหน่เด้อจ้า แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาให้อ้ายโบ้แหน่เด้อ แล้วก็ฝาก
ฝากช่องนุ่นหน่อย
ฝากช่องนุ่นหน่อยนะคะ น้องนุ่นสาวลาวเด้อจ้า ฝากเข้าไปติดตามให้หน่อยนะคะ
จ้า สวัสดีค่ะ
สบายดี ไปเลยเด้อ บาย
เอาละครับพี่น้อง แบบว่าสาวลาวเพิ่นไปเห็นเนาะพี่น้อง ความอลังการของประเทศไทยเนาะ บ่าวเอิกก็รู้สึกปลื้มตื่นเต้นเนาะครับพี่น้อง ตื่นตาตื่นใจอีหลีที่ไปเห็นความพัฒนาของเพิ่นเนาะครับพี่น้อง เส้นทางเพิ่น ถ้าว่าเปรียบเทียบใส่เส้นทางออกมานาบ่าวเอิกเนาะครับพี่น้อง ถือว่าลูกรังหลายเนาะพี่น้อง ยังเป็นถนนหนทางยังเป็นบวกเป็นขุมอยู่เนาะครับพี่น้อง หลายๆคนก็คือสิเห็นเนาะ คลิปบ่าวนุลาวใต้เพิ่นได้ไปถ่ายทำเนาะครับพี่น้อง เส้นทางอยู่ที่บ้านของเพิ่นเนาะ เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องยูทูบบ่าวเอิกลาวใต้นำเด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวเอิกขอตัวลาไปก่อนเด้อ สบายดี บ๊ายบาย